ชื่อเด็กชายธนากร ประกอบดีครับ
ในทุกทุกวันผมจะตื่นมาเปิดร้าน ทำทุกอย่าง เอาของออกมา เช่น น้ำมัน ผลไม้ดอง และแช่ของจัดของ สิ่งที่เจอในการค้าขายคือโควิด-19 เพราะมีคนมาจากพื้นที่อื่น ทำให้ขายของยากมากขึ้น แต่ผมก็ต้องเปิดร้านเพื่อนำเงินมาหมุนเวียนในครอบครัวครับ แล้วผมต้องมากวาดร้าน ขายของ ทำทุกอย่างอื่นอื่นอีกครับ ตอนเย็นก็ต้องมาแช่ของกับพ่อเป็นประจำครับ ถ้าขนมหมดก็ต้องไปจัดขนม แล้วก็ปัดของทุกอย่าง ไม่ว่าจะของใช้และของกิน ก็ต้องทำครับ นี่ล่ะครับสิ่งที่ผมอยากจะเป็น คืออาชีพค้าขายครับ